ยะลา หนึ่งในจังหวัดภาคใต้ชายแดนที่อุดมไปด้วยความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติที่มาพืชพันธุ์ ไม้ผล ผลิตภัณฑ์ และสินค้าคุณภาพที่ตลาดในโลกกว้างให้การยอมรับด้วยคุณค่าจาก Local สู่ global
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนพัฒนาคุณภาพทุเรียนยะลาบ้านบาตูปูเต๊ะเป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกรที่จะพัฒนาคุณภาพทุเรียนเพื่อการส่งออกไปยังต่างประเทศ คนที่กินก็รับรู้ถึง signature และก็บทรสสัมผัสของทุเรียนยะลาโดยตรงเลย แล้วก็ยิ่งเนื้อแกะเนื้อเนี่ยเป็นแช่แข็งเนี่ยก็คือเจาะจงมาเลยว่าต้องการเนื้อแช่แข็งของยะลา เพราะว่ารสชาติแล้วก็ความแก่แล้วก็ความมันเป็นเอกลักษณ์ของยะลาอยู่แล้ว
บริษัทสกายออนห้องเย็นโรงงานกม.7 ประเภทกิจการทุกวันนี้ก็คือรับซื้อผลผลิตทุเรียนมังคุดและผ่านกระบวนการแช่แข็งหรือไนโตรเจนส่งออกยังประเทศจีนค่ะ จะเน้นหมอนทองเป็นหลัก แต่ถ้าเป็นทุเรียนที่ลงกล่องบรรจุกล่องเป็นผลสดนี้เราจะเน้นพวงมณีชะนีหมอนทอง แล้วก็มูซานคิง นอกจากส่งประเทศจีนแล้ว เราก็นำผลผลิตที่เราแช่แข็ง frozen แล้วไปขายที่มาเลเซียและก็สิงคโปร์ทุเรียนสะเด็ดน้ำยะลาซึ่งเป็นสินค้า GI ของจังหวัดยะลา ตอนนี้ก็คือได้รับความสนใจจากตลาดจีนด้วย สำหรับมังคุดในสายหมอกของจังหวัดยะลา ลูกค้าที่จีนหลังจากที่เขาซื้อไปแล้วเขามั่นใจ เน้นเนื้อแล้วก็ความอร่อยความหวาน
บริษัทตอยยีบันฟู้ดจำกัดครับ เป็นโรงงานที่ผลิตเครื่องดื่มประเภทนมถั่วเหลือง แล้วก็เป็นนมโค แล้วก็เป็นนมที่จากพืชด้วยครับ เป็น plant-based เราส่งไปคือประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับ ประเทศคูเวต ประเทศในตะวันออกกลาง มี UAE ดูไบเนี่ยจะเป็นฐานลูกค้าเราก็จะส่งไปที่อิรักอิหร่าน แล้วก็รวมถึงแอฟริกาทางภาคเหนือ ปัจจุบันน่าจะประมาณ 14-15 ประเทศ ก็จะมีประเทศในแอฟริกาตะวันตกอย่างเช่นไนจีเรีย กานา คองโก สินค้าไทยก็ยังเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมประเทศใกล้ๆเราก็คือประเทศจีนกับมาเลเซียที่อยู่ใกล้เรา
วิสาหกิจชุมชนพัฒนาแปรรูปกล้วยหินตรานังตาค่ะเป็นกล้วยหินในบันนังสตาเลยค่ะที่ได้ขึ้นทะเบียน GI แล้วค่ะลักษณะภายนอกที่จะไม่เหมือนกล้วยอื่นๆแล้วก็มันจะมีประโยชน์หลายๆอย่างในตัวกล้วย ต่างประเทศเขาสนใจหลายๆประเทศอยู่ค่ะเวลาเราออกบูธก็จะมีหลายๆประเทศที่สนใจเป็นจีนกับอาหรับความเป็น GI มันได้สร้างมูลค่าของกล้วย
กลุ่มศรีปุตรีค่ะ แบรนด์เราก็จะผลิตเป็นในส่วนของผ้าคลุมผมสตรีค่ะ ผ้าคลุมผมโดยส่วนใหญ่เราทำมานะคะ ก็จะเป็นผ้าคลุมผมที่เป็นเขาจะเรียกว่าผ้าบาวาค่ะ จุดเด่นก็คือแน่นอนก็จะเป็นในส่วนของงานฝีมือ เป็นงาน handmade ทั้งหมดเลย 100%ค่ะ ก็คือจะไม่ได้ใช้จากคอมพิวเตอร์ในการปักนะคะค่ะ ส่งออกตอนนี้ก็คือจะเป็นประเทศจีนค่ะ นอกจากจีนค่ะ ก็จะมีมาเลเซียค่ะ บรูไนค่ะ แล้วก็จะมีอุซเบกิสถาน
ผลผลิตและผลิตภัณฑ์สินค้าจากจังหวัดยะลาสู่โลกกว้าง ด้วยคุณค่าจาก Local สู่ global สนับสนุนโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส